อ้ายหย่อยยา อ้ายหย่อยยา เอาทิชชู่มาน้ำเด้อ
นี่เลยกระดาษ
ฮะ ต้นใดแม่ต้นอีกติ ไปอีกติ
นี่เลยเอาไปไม่ดี
เออไปอีกรถไปอีกคนน่ะป้อป้อคนละเพิ่นอยากได้ป้อป้อ เออ เออนี่ลานี่ลามันยังมีเพิ่มพร้อม ปุ่นน่ะเสียมอยู่ข้างห้องน้ำมัน ลูกละ เอาพี่บ้าไว้ให้เบิ้งจักบาทแน่เบิ้งหน้าจักบาทแน่เร็ว ขึ้นฮอด ย้ายกับวายูดิย้ายหัวตะมาหาเนี่ยย้ายไปออกไปข้างนอกนอนหลับ ฮัลโหล พี่พลอย น้องเพชร อยู่ไหนนะ ออกมาหาแน่ รออยู่จ้า <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยใช่ไหมคะยายไปธุระเพิ่งมาค่ะ ให้เด็กๆนอนอยู่กับ อึ๊บยายบีเอาวันนี้ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงคนหนึ่งยายตัดผมใหม่วะเลยเทียง <laughs> ผมมายังคือแบนเถอะคือว่าทอกันเมื่อนี้ <laughs> มึงพี่น้องมึงผมมา <laughs> ผมมาแล้ว <laughs> อะไรผมมาผู้ใดเอามึงจะว่าโอ้ อึเหรอลูก อึเหรอคะ อ๋ออึเหรอลูกอึใช่ไหม โอ้ยสมบูรณ์
ลมลม
อันนี้
ลม
ผู้เจ้าหัวควันผมมาแล้วปล่อยว่า ผมมาว่าได้เที่ยงเลย ยาย คนนี่ดินหลายก็เลยได้ทรงนี่ มาใกล้ๆหน่อยค่ะนะ ใครคะใครคะนี่ อุ้ย น้องเพชรคนสวยเหรอคะอุ้ย รีกแล้วรีกอะอะไรพี่พลอยคนสวยเอาผมไม่ยังก็ตัดทุกนั่นเนาะเดี๋ยวนะ
ชิมา
อะไรนะลูก โอ้รักกันโอ้ย โอ้ยคิดหอดกันหลายบางเนี่ยพุ่นน่ะเออพี่น้องเอ้ยคิดหอดยายอีหล่าไห้บ่ล่ะ
เต็ม
จ๋า คิดหอดยายบ่
ขี้
โอ้จระเข้คิดถึงยายไหม คิดถึงไหม
ผี
ผีโอ้คิดถึงโอ้คิดถึงเหรอคะ อืมคิดถึงยายก็คิดถึงอืมยายคิดถึงโอ้โอ้โอ้ขนาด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  คิดถึงยายไหม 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 หรือเปล่ายายดูสิ
เฮ้ย
อ๋อยัง
ยายยาย
คิดถึง คิดถึง คิดถึงทั้งสองคนเลยคิดถึงทั้งสองคนเลย ป๊าด ภาษาข่อย จักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละที่ข่อยไปนี่ เขาก็ขึ้นฮอดเราพี่น้อง เฮ็ดจังได หือ ให้พนายายหนูว่าบ่เห็นบ่เห็นยายก็ให้พน เฮ้ยเฮ้ยยายจิตหอดยายจิตหอดยายจิตหอดเล่นแม่ คนน่ะคนน่ะไปแล้วโอ้ย ให้ดูให้ดูมากอดกันก็มากอดกันขึ้นหอดกันวะขึ้นหอดกันวะ อ๋อเช็ดหนาเช็ดหนาได้เลย เช็ดหนายายเนี่ย เร็วเร็ว เย็น เย็นตัว โอ้เย็นหนาโพดพอแล้ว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 จ้าพอแล้วจ้า พอแล้วเย็นไรจ้า เย็นเลย มามา มากอดเจ้าหวานเนี่ยมากอดเจ้าหวานเนี่ยมามากอดเจ้าหวานเนี่ย นะ หยอกเขามามามากอดเจ้าหวานเนี่ยกอดเจ้าหวานเนี่ยโอ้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 ยใช้ใช้นะใช้นะโอ้ยใช้ใช้ใช้ เออ เอากอดเจ้าหวานเนี่ยกอดเจ้าหวานเนี่ยกอดเจ้าหวานเนี่ย เอากอดเจ้าหวานเนี่ย เอากอดเจ้าหวานเนี่ย เฮ้ย จังหวะนี้กอดจังหวะนี้ขึ้นหอดเร็วเร็วเร็ว เร็ว มาเร็ว กอดจังหวะนี้ กอดจังหวะนี้ ไป กอดจังหวะนี้ พี่บอยกอดจังหวะนี้ พี่บอยจ๋า เอ้า ไปเราบอกคือว่าเห็น ไปเราตีนอ ไปแล้ว ก็เห็นจอย เอาไว้ ยี่นี่ตัวนี้แม่ ก็นึกว่าลอยอยากย้าย
เชีย
เสียฮะเสีย ช้าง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 
ไม่ไม่
ไม่เอาหรอกไม่เอามีอันเดียวมีอันเดียวแล้วไปแย่งกันอีกด้วยวันนี้ โอ้ยเนาะเล็กหน่อยนี่ เด็กหน่อยเด็กด้อยนี่เด็กหน่อยเด็กดากเด็กหน่อยเด็กดากไหนอ่ะ เสียงอยู่ไหนอ่ะลูก ฮะ เสียงอยู่ไหน
ยัง
เพิ่มบ่ มามามากินนี่มา มากินนี่กับยายเด้อ มากินก๋วยจั๊บเร็ว
เอ๊ะเอ๊ะ
คุณ คุณคุณตอนมันคงน้ำยายถวดอยู่คุณ
เออกินไหม พลอยกินมะละกอไหม
กลับมาเคลียร์เคลียร์หน่อยนะ โอ้ยบักนาวอยู่ดากรถ
ฮะ
บักนาวออกมาแต่ในบ้านอยู่ในดากรถคุณนี่ก้นรถคุณ บักนาวเศร้านี่ต้อยเอาอยู่
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงได้ให้ด้วย
เบิ้งผู้เฒ่าไปก่อนเด็กหน่อยเขาได้มา สวัสดีค่ะคู่แฝดสวัสดีค่ะ เอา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  อะไรลูก จุดตู้จุดจุดตู้จุดตู้จุดตู้จุด ไปพี่พลอยเป่าให้หน่อยพี่พลอยเป่าหน่อยหนึ่งลูกมาพี่พลอยเป่าหน่อย มีกับมีอันเดียว มันเนี่ยเอามาจะน้ำของไวโอโตงเสาในบ้าน
โต
ไป ไปใช้ละไปหาหินสิเจ มัน